ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณณัฐพลครับคุณณัฐพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ เล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ประมาณ1 ปีครับ
ประมาณ1ปีสกอร์
ประมาณ105
105ไม่เป็นไรนะครับ1ปีเล่นบ่อยไหม
ก็อาจจะสักเดือนละประมาณ2 ครั้ง
โอเคเพราะ1ปีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเล่น1ปีบางคนตีทุกวันเท่ากับตีมาแล้ว365วันอย่างเราอาทิตย์ละ2ครั้ง
ครับ ครับผม
อาทิตย์ละ2ครั้งเอ้ยหรือเดือนละ2ครั้ง
เดือนละ2 ครั้งซ้อมอาทิตย์ละ 3 วัน
เดือนละ2 ครั้งก็ 12 เดือนก็20กว่าครั้ง
ครับผม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ ก็เหล็ก7นะครับตีออกค่อนข้างขวาไปนิดของเป้าหมายนิดหน่อย
ครับ โอเคเหล็ก7 เหล็กอื่นเข้าเป้าหมดเลย
ครับผม ค่อนข้างคุมได้
ค่อนข้างคุมได้แต่เหล็ก7นี่จะเป็นอะไรที่ออกขวา
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับว่าตีเหล็ก7แล้วทำไมออกขวาไปชมเลยครับ
ครับ
ปัญหาหลักนะครับที่ทำให้คุณณัฐพลนั้นตีเหล็กแล้วออกขวาก็คือเกิดจากการ set up ที่ center และศีรษะนั้นอยู่หน้าลูกซึ่งจะส่งผลในเรื่องของการ square หน้าไม้บวกกับการ backswing นั้นจะมีอาการเปิดหน้าไม้อย่างเห็นได้ชัดจึงทำให้หน้าไม้นั้นมีอาการเปิดในช่วงการ Impact และทำให้ลูกออกขวาครับ ปัญหาของคุณณัฐพลที่ตีเหล็กแล้วออกขวานะครับแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งเกิดตอนช่วงของการ set up อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของการเริ่ม backswing นะครับเอาส่วน set up ก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ1นะครับตอนที่คุณณัฐพลเซตเนี่ยบังเอิญว่าตัว center ของเราเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าลูกซะ นะครับ ก็เกิดอาการว่าเมื่อตัวอยู่ข้างหน้าลูกเนี่ยนะครับเวลา downswing ลงมาเนี่ยการปิดหน้าไม้เนี่ยจะทำได้ช้ามาก คือมันไม่มีเวลาให้เรา ลองนึกภาพในทางกลับกันถ้าทุกอย่างอยู่ข้างหลัง นะครับแล้วลูกอยู่ไปทางนี้ในความรู้สึกนะครับลูกจะไปอยู่ทางนี้ตัวเราอยู่ข้างหลัง เวลาที่เราจะใช้ในการปิดมันจะเริ่มมีเหมือนเรามีระยะทางในการปิดมากขึ้น นะครับถ้าอยู่อย่างนี้ โอ้โหต้องแบบโหนเต็มที่เลย นะครับเพราะนั้นถ้ามาแบบปกติก็น่าจะปิดไม่ทัน นั้นเริ่มจาก set up ก่อนนะครับในส่วนของความรู้สึก นะครับก็คือว่าให้ทุกอย่างอยู่ด้านหลังของลูก วิธีทำเดี๋ยวบอก อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเริ่ม backswing เนี่ยจะมีอาการว่าเมื่อคุณณัฐพลขึ้น backswing ปั๊บนะครับจะมีอาการพลิก ของมือ ก็ทำให้หน้าไม้นั้นเปิด บวกกับ center ที่อยู่หน้าลูกก็จะยิ่ง ปิดหน้าไม้ได้ช้าลง ก็เลยทำให้ตีแล้วออกขวา นะครับ นี้วิธีแก้ในแต่ละส่วนแล้วกันเริ่มจาก set up นะครับ ผมเคยพูดเสมอว่าเราต้องมีการเซตแกนให้เอียงมาทางด้านขวานะครับเหตุผลก็คือเพื่อให้แกนและไหล่ได้ฉากเพื่อเพิ่ม ความสามารถในการหมุนตัวของเรา นะครับ คราวนี้ วิธีง่ายๆเลยนะครับณัฐพลตอนมายืนเนี่ยนะครับตำแหน่งลูกเนี่ย ก็คืออยู่กึ่งกลางของตัวเราแน่นะครับเรายืนตรงๆเราก็อยู่ตรงกลางของลูกพอดีเหมือนกัน นะครับ วางเหล็กไปก่อนก็ได้นะครับมือขวาปล่อยไว้เฉยๆก่อนเพราะปัญหาคือเมื่อกี้ที่เห็นคืออย่างนี้ แล้วทุกอย่างมาอยู่ข้างหน้าหมด นะครับจดเสร็จปั๊บณพลเอียงเลยครับปึ้ง นะครับเหมือนเอียงแกนบัมสะโพกซ้ายไปทางซ้ายนิดหน่อยแล้วก็ทิ้งไหล่ขวาลงปึ๊กนะแล้วทุกอย่างเราเนี่ยจะมาอยู่ข้างหลังลูกละ เมื่อทุกอย่างอยู่หลังลูกเสร็จก็ค่อยเลื่อนมือขวาเข้าไปจับ นะครับนั้นความรู้สึกเลยคือ น่าจะรู้สึกเอียงมากๆอ่ะ ในช่วงแรกนะครับแต่นั่นคือการซื้อเวลาในการ ปรับ หน้าไม้ในการเข้า Impact ได้ นะครับแล้วมันก็จะเป็นการ set up ที่เหมาะกับทุกอันด้วย นะครับเพราะเหล็กยาวๆยิ่งยาวๆยิ่งแย่เลยคราวนี้ไม่ขวาผมว่ามีสไลด์อ่ะ นะครับ อันนี้ประเด็นที่2ก็คือการรักษาหน้าไม้นั่นเองนะครับเมื่อทุกอย่างเรา set up ไว้ดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมาถึงส่วนของการรักษาหน้าไม้คำว่ารักษาหน้าไม้คือรักษาหน้าไม้ให้ square เหมือนตอนที่เราจด นะครับวิธีง่ายๆนะครับอันนี้ใช้บ่อยเลยเมื่อเรา set up ถูกต้องแล้วนะครับณัฐพลลองเหลือบไปมองอย่าชะโงกมองนะครับจดอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแล้วเหลือบไปมอง ลองสังเกตนะครับจำนวนปุ่มหลังมือซ้ายของเรานี่แหละ นะครับถ้าจดโดยคนปกติที่จับ grip normal หรือจับ grip ธรรมดาเนี่ยจะเห็นปุ่มหลังมือเนี้ยประมาณ2ปุ่ม ถึง2ปุ่มครึ่ง ไม่ว่าเราจะ backswing ไปไหนรวมถึง downswing ด้วยเนี่ย จำนวนปุ่มนี้ จะต้องเห็นเหมือนเดิม นะครับขึ้นมาตรงไหนก็2ปุ่มนิดหน่อย ขึ้นไปก็เห็น2ปุ่มนิดหน่อย ลงมาก็2ปุ่มนิดหน่อย Impact ก็จะกลับมาเป็น2ปุ่มนิดหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นของณพลคือขึ้นไปปั๊บถึงจังหวะโซนนี้ครับปึ้ง กลายจาก2 1 2 3 4คราวนี้เห็นหมดเลยเมื่อเห็นหมดนั่นหมายความว่า หน้าไม้เราก็จะเปิดไปด้วย นะครับในทางกลับกันถ้าคนที่ตีหน้าไม้ปิดๆลองสังเกตดีๆนะครับบางทีเราอาจจะขึ้นไปแล้วคว่ำก็จะเห็นจำนวนปุ่มนั้นน้อยลงก็จะเกิดอาการหน้าไม้ปิดได้เหมือนกัน นะครับนั้น2ส่วนด้วยกัน นะครับก็คือ set up แล้วก็การควบคุมหน้าไม้ให้ square ตลอด นะครับ หลังจากที่มีการปรับ set up นะครับจะเห็นว่าศีรษะนั้นจะเริ่มอยู่หลังลูกนั่นหมายถึงว่าจุดกึ่งกลางนั้นจะอยู่หลังลูกซึ่งจะทำให้คุณณัฐพลนั้นมีโอกาสที่จะ square หน้าไม้ได้ดีขึ้น บวกกับตอน backswing นั้นมีการรักษาหน้าไม้ให้ square ได้มากกว่าเดิมก็จะทำให้การตีลูกนั้นตรงขึ้นแน่นอนครับ โอเค ดีขึ้น โอเคครับมีติดรอด้วยนะ โอเค
โอเค
นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณณัฐพลรู้สึกไงบ้าง
ก็ ต้องขอบคุณรายการเลยครับที่แบบ
โอเค
มา
จุดประกาย
จุดประกายเลยครับก็ยังไงก็ ต้องขอบคุณรายการ True Visions แล้วก็รายการ Tee Off นะครับ
ครับผม
ที่ให้เกียรติหรือก็ให้ผู้ชมสมัครเข้ามาปรึกษามาให้คำแนะนำ
ครับ ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับรับรองไม่มีผิดหวังครับ
ครับ ครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีท่านผู้ชมไม่มีผู้สนใจไม่มีคนมาให้ผมแก้ผมรายการก็คงไม่มีเหมือนกัน
ครับผม
นะครับก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับทางรายการก็ขอมอบของที่ระลึกนะครับก็จะมีหมวกนะครับแล้วก็ถุงมือนะครับจากผลิตภัณฑ์ปิงนะครับวันนี้มอบไว้ให้นะครับพร้อมกับนะครับบิลลี่แคสเปอร์295เคล็ดลับนะครับ ซึ่งบิลลี่แคสเปอร์นี่ก็เป็นโปรระดับโลกเลยในสมัยหนึ่งของเขานะครับมีหนังสือดีๆอย่างนี้ก็อันนี้เก็บไว้ด้วย
ครับขอบคุณครับ
นะครับ Set up ก็อยู่บทแรกนั่นแหละลองเอาไปหาอ่านดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนรายการนอกจากจะขอบคุณคุณณัฐพลแล้วก็ต้องขอบคุณ217
ครับ
Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับพบกับผมแขกรับเชิญคนต่อไปในคราวหน้าสวัสดีครับ
ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ